ครับอุ้ย สมัยนั้นอะไรชุมแพนะกำลังดัง
ชุมแพ
ครับ
เนาะนี้ได้ลูกพี่ใหม่ จราจร มันไหม เอ๊ะตำรวจยุคหลังนี่มันไหม ไม่เคยจะมันอ่ะมันไหม ชีวิตตำรวจมันไหมเดี๋ยวนี้ มันไหม
อดีตผู้บัญชาการภาค
โอ้ยุค
4 ภาค 8 สว2สมัย นายเป็นสว2หรือ3สมัย
เป็นสองทีแต่ทีแรกยุคดำปฏิวัติ
เขาปฏิวัติก่อน
เลยเป็นที
ดำ ต่อไปคุณเรียกกัน สนธิ ยึดตามปฏิวัติ
นี่รุ่นหลังๆเนี่ยเอาใช้พระคุณมากกว่าพระเดชนะ พระเดชมาใช้กำลังบูเบิร์นวางผานหมด เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วติดคุกหมด โลกสมัยเปลี่ยนไปแล้ว เน้นพระคุณ 80% ใช้พระเดชแค่ 20% พอนะ อย่าไป เอ๊ะไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
นี่แหละที่อุดรไม่มีมาเฟียเพราะนาย
ตามเมื่อก่อนไม่ได้แล้วไม่มีบูนะ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยววันเกิดนายเรา จะพาไป นายไม่จัดหลายปีแล้วครับ
โอ้ก็จัดทุกปีแหละแต่ว่าสมัยนี้ก็บูม
โอ้แบบมันที่รถมันที่เราอะไร
เอาแล้วมันก็มาพักลุกมากินข้าวด้วย
ถ้าเมื่อก่อนนายมีบารมี ไปมีอำนาจเหมือนก่อนทุกวันนี้มียาทุกวันนี้พี่ดำอาจจะเป็นสวรรค์แล้วครับ มันโทแล้ว เดี๋ยวตอนนี้
ลาวิน
พัน
เอาแค่นี้พอนะ
ขอสักใบไหม
เชื่อผมเป็นตะวัน
โอ้พ่อผมเป็นชาวนาผมเป็นพันตำรวจโทนะครับสุดยอดอะไรเป็นฟาง
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
สาธุครับสาธุ
รอแบบคนเซ็นน่ะ รอคนเซ็นชื่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแล้วมาส่ง
โอ้ยอย่างน้อยพูดให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ยมันเปลี่ยน มากินข้าวสาร เสร็จแล้วมานั่ง
ครับ
รุ่นนี้มาเอ๊ะตำรวจหนองบัวซอกี่คน
สี่คนบ่
ทั้งหมด ทีนี้จบมาได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย โอ้ทีนี้สินค้าก็แพงอะไรก็แพงหมดจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง
ไอ้นี่มันขายไก่ชนครับนาย